รู้หรือไม่คะว่าหลายคนเนี่ยมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาจากปัญหาสุขภาพที่มีความเสี่ยงมาจากโรคความดันโลหิตสูง คลิปนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กับโรคฆาตกรเงียบ โอ้โห ชื่อฟังก็ดูน่ากลัวแล้วถูกไหมคะสำหรับใครนะคะที่เคยวัดความดันโลหิตแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยเคยสูงคลิปนี้คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ สวัสดีค่ะ สุ่ยจากเพจบ้านสูงวัย ใส่ใจสุขภาพค่ะ ความดันโลหิตสูงคืออะไร หลายๆคนนะคะก็น่าจะเคยผ่านการวัดความดันมาบ้างแล้ว เคยสังเกตตัวเลขที่ได้จากการวัดความดันไหมคะ ถ้าใครที่ได้เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด อันนั้นแหละเขาเรียกว่าความดันโลหิตสูงค่ะ แต่ก็จะมีภาวะหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่าภาวะ White coat hypertension ซึ่งภาวะนี้ค่ะก็เป็นภาวะที่มีความดันโลหิตสูงขณะที่ไปโรงพยาบาลหรือว่าคลินิก ซึ่งก็จะมีหลายปัจจัยนะคะที่จะทำให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยสูงณขณะนั้น บางคนอาจจะตื่นเต้นจะได้เจอหมอ หรืออาจจะแบบรู้สึกเป็นกังวลเวลาจะเจอหมออะไรแบบนี้ ก็จะพบได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่พบว่าตนเองเนี่ยมีภาวะแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงจริงๆ หรือความดันโลหิตสูงแบบเทียมแบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าควรจะตระหนักได้แล้วนะว่าเราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ถึงแม้จะเป็นความดันโลหิตสูงเทียมก็ตามนะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยก็ยังเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆค่ะ เอ๊ะ แล้วตัวเลขที่เราได้ขณะที่วัดความดันเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัวบนเนี่ยมักจะมากกว่าตัวล่างอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่บอกว่าขณะที่หัวใจเนี่ยกำลังบีบตัวเนี่ยความดันเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยเป็นแบบไหน และตัวล่างนะคะก็จะเป็นความดันในขณะที่หัวใจของเราเนี่ยมีการคลายตัว ซึ่งคนปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะคะ เป็นค่าเฉลี่ยนั่นเอง ส่วนถ้าใครนะคะที่วัดความดันได้สูงมากกว่านี้ ก็สื่อก็แนะนำว่าลองวัดซ้ำดูอีกสัก สองถึงสาม ครั้ง ลองเช็คอีกรอบนึงว่าในขณะที่เราวัดเนี่ยเราวัดได้ถูกต้องไหม มีปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้ความดันสูงในณขณะนั้นหรือเปล่า บางคนอาจจะเพิ่งออกกำลังกายมาเดินมาไกล หรืออาจจะทานชากาแฟมาหรือเปล่า หรือตอนขณะที่วัดเนี่ยยังพูดคุยยังหัวเราะกับคนข้างๆอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้ก็จะส่งผลต่อความดันโลหิตของเราในขณะที่วัดด้วยค่ะ แล้วทำไมความดันโลหิตของเราจึงสูง มีปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ อายุอ่าพอคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยแนวโน้มความดันของเราก็จะสูงขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคน บางคนความดันอาจจะเท่าเดิมก็ได้ค่ะ เวลานะคะ เวลาก็มีผลเหมือนกัน การที่เราวัดตอนเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของกิจกรรมที่เราทำนะคะ หรือความเหนื่อยอะไรหลายๆอย่าง กรรมพันธุ์นะคะ ใครที่ มีคนในครอบครัวมีประวัติความดันโลหิตสูงก็ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะและอันถัดมาในวงกลมนะคะซึ่งอันนี้วงกลมไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้มากกว่าทางด้านสีฟ้าที่แสดงอยู่มีอะไรบ้างมาดูกันก็คือจิตใจและอารมณ์อ่าบางคนมีความเครียดก็ส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูงได้เหมือนกันขาดการออกกำลังกายนะคะมีการวิจัยนะคะที่รับรองมาแล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยทำให้ภาวะความดันโลหิตของเราเนี่ยมันไม่ได้สูงมากจนเกินไปอาหารใช่ไหมคะบางคนชอบทานเค็มอย่างเงี้ยก็ส่งผลให้ความดันโลหิตร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นสูบบุหรี่ส่งผลต่อหลอดเลือดค่ะคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้หลอดเลือดในร่างกายของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะตีบแล้วก็ตันได้ง่ายการดื่มแอลกอฮอล์การที่เราดื่มเหล้าบ่อยๆเนี่ยก็จะส่งผลให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นแรงขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความดันโลหิตสูงขึ้นได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงขึ้นได้ในอนาคตค่ะอาการของโรคความดันโลหิตสูงมีอะไรบ้างปวดศีรษะเวียนศีรษะตาพร่ามัวเจ็บหน้าอกคลื่นไส้อาเจียนเหนื่อยง่ายโอ้อาการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอาการแสดงของคนที่มีโรคภาวะความดันโลหิตสูงแต่บางคนที่มีอาการพวกนี้ก็อย่าชะล่าใจไปนะคะเพราะว่าการที่เราไม่มีอาการผิดปกติมันไม่ได้หมายความว่าความดันโลหิตของเราเนี่ยปกติหลายๆเคสหลายๆคนมีภาวะความดันโลหิตสูงแต่ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย ซึ่งใครที่ไม่มีอาการนะคะก็อย่าชะล่าใจนะว่าตัวเองไม่มีภาวะความดันโลหิตสูงหรือตอนนั้นเนี่ยปกติความดันปกติเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีเคสหนึ่งค่ะมาเล่าให้สุยฟังก็บอกว่าเคยวัดมาหลายที่แล้วแหละรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงแต่เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติมันไม่มีอาการผิดปกติอะไรสุดท้ายเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ยเขาปฏิบัติตามคุณหมอบอกนะคะให้ทานยาให้ปรับพฤติกรรมอะไรเงี้ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงอาจจะไม่เป็นโรคนี้ก็ได้และนี่ค่ะเป็นเหตุผลว่าทำไมสื่อถึงมาทำคลิปนี้บอกทุกๆคนเพราะว่าการมีภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยมันอันตรายมากๆสามารถที่ทำให้เกิดโรคต่างๆอีกมากมายเลยซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยตระหนักถึงอย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีอาการอะไรนะคะพอมีอาการมีความผิดปกติแล้วเนี่ยคนถึงจะเริ่มมาหันดูแลตัวเองซึ่งก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้เนี่ย เป็นแบบนั้นอยากจะให้เริ่มป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองเลยเมื่อฟังคลิปนี้จบ วันนี้นะคะสื่อก็ขอฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเผื่อบางคนนะคะที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงจะได้ตระหนักถึงอันตรายได้มีการป้องกันตนเองนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นโรคร้ายในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้นะคะสื่อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเพจบ้านสูงวัยใส่ใจสุขภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย